อือหือ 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 แม่น แม่นมาก จบเถอะฝั่งตรงข้ามถึงกับต้องยอม ถึงกับบอกว่าไม่ไหว ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่า Elsu เนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ที่ควรเอามาเล่นฟาร์มป่านะครับ แต่วันนี้ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยเพราะว่าผมไปดูหนังมาไว้เรื่องเกมเมอร์เกมแม่ และตัวละครเอกในเรื่องเขาใช้ Elsu มาฟาร์มป่าครับ คือเป็น meta ที่ฉีกมาก เขาใช้ Elsu ฟาร์มป่าในการแข่งเว้ย ซึ่งผมอ่ะเป็นผู้เล่น main Elsu อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามนะฮะ
Steady hand
อ่าซึ่งคอนเทนต์
and gentle on the trigger.
นี้เนี่ยจริงๆแล้วช่องของ พี จี เอ็ม วาย เขาทำไปแล้วนะ แต่ว่าผมจะลองทำดูบ้างนะครับ โอเค โอเค สวย เราไปเคลียร์คลิปเลนกลางต่อครับ
No one trespasses unpunished.
อืม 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 เฮ้ย ตรงกลางเราไปไหนอะเหตุผลที่ Elsu ไม่ใช่ตัวที่ควรเอามาฟาร์มป่า เพราะว่า
Your scalp is mine!
Elsu มันเคลื่อนไหวช้านะครับ มัน คือมันอาจจะตีเร็วอะแหละ ตี creep มาเร็ว แต่ว่า
Trigger.
มันเดิน เดินเปลี่ยนเลนช้าอะไรอย่างเงี้ย มันเลยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ อืม อืม อือหือ เน้นตี เน้นตี เราเน้นตีฮะ เน้นตีอย่างเดียว ไม่ได้ ไม่เน้นลาด เราเน้นตี เพราะว่าหลายคนชอบบอกว่า Elsu นี่มัวแต่ซูมรอลาดอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตานี้ผมจะมาเน้นการเดินเกมแบบตีอย่างเดียวนะครับ
Eye of the Falcon. A hundred shots, a hundred hits.
ไม่ถอยวะอือหือ อือหือ อือหือ เฉียวปลายขนจมูก
An enemy has been defeated. And waiting.
ไม่ได้ไม่ได้ มันลึกไปแล้วเมื่อกี้ซีริก้านี่ไม่รู้อยู่ไหนอะโอเคเรา พอแล้วเราเฮ้ยเฮ้ยนี่นะ
No one trespasses unpunished.
โหนี่ผมเดินอยู่เลนนี้นานเกินไปละไปเดินเกมเอ้ยไปฟาร์มต่อดีกว่าครับ
Your scalp is mine.
โอเคฟาร์มไปเล่นมัวมากคำพูดคำพูดเดียวกันในหนังเลยเล่นมัวมากเอ้าทีนี้เทียโดนอะไรวะ โอเคเราฟาร์มไปครับเราฟาร์มไปเราฟาร์มไป เจอนาคอสนี่ Elsu แบบว่าอย่าง อย่างอย่างเซ็งเลยนะเวลาเจอนาคอสเนี่ยเพราะว่า Elsu เป็นตัวที่แบบ mobility มันน้อยนะครับมีแค่ ulti อย่างเดียวแล้ว Elsu โดนถึงตัวปุ๊บก็ลำบากแล้วอะ ฟาร์มไปก่อน เราเท่ๆตัวแรกไปแล้ว
Perfect shot.
หืม มาทำไม ให้อายบ้านนาละนวลน้องกูจะกลับยังไงล่ะเนี่ย หืมต้องถอยนะ เราเราก็สู้เขาไม่ได้นะจริงๆอะเมื่อกี้แต่เขาแต่เขา หนีเราเฉย เขาอาจจะกลัวเราซูมก็ได้นะ ซูมเรามีสามนัดเต็ม โอเคไม่เป็นไรได้มาสองตัวแล้วครับโอ้เล่นยากนะ Elsu ฟาร์มป่าเนี่ย อย่าเอาไปเล่นใน rank จริงๆนะมันไม่ไหวหรอก อันนี้ผมมาเล่นเอาไฮเฉยนะฮะ ไม่มี roam ด้วย roam เป็นแพนด้านะ หืมรุนแรงมาก ซู ซูมไปงั้นแหละรู้ว่าฆ่าไม่ได้หรอกมึงชะตาขาดแล้ว มึงชะตาขาดแล้ว อือหือ แพนด้าโคตรแรงอ่ะ คือต้องบอกว่า Elsu เป็นตัวที่ยิงแรงแต่ยิงช้านะครับยิงดอกแรกไปดอกที่สองกว่าได้ยิงนี่ต้องใส่กระสุนก่อนเหมือน shotgun นั่นแหละ shotgun มัน มันเน้นแรงแต่มันช้ากว่าจะได้ยิงแต่ละรอบ
Your team has destroyed a tower. One trespasses unpunished.
อืมอืม
Well,
เฮ้ยทีมทีมนู้นอะไรวะ
Primed and ready.
สองต่อสิบเลยเหรอ ใช่เหรอสองต่อสิบ Elsu ฟาร์มป่าบารมี Elsu ฟาร์มป่า โอ้แพนด้า แพนด้าเล่นดีจัดอะ
Mine.
อืมแพนด้าเล่นดีจัดอะ
Your team has destroyed a tower.
อืมอืม ซูมกระสุนหมดแล้วก็ยิงธรรมดาได้นะบางคนเล่น Elsu ชอบแบบ อุ๊ยมันเกิด บางคนเล่น Elsu ชอบเอาแต่ซูมนะซึ่งมันยิงธรรมดาก็แรงนะครับ แรงมากด้วยแหละ นาคอส
And waiting.
มันจะเกี่ยวเราแล้ว โอเคสวย
Been defeated.
โอเคสวย โอเคสวย สวย
Onslaught.
ห้าคิวฮะ ออสลอตแล้ว Elsu ฟาร์มป่า meta ใหม่มาแล้วจ้า โหแพนด้าโลมมิ่งเราก็เถื่อนอยู่นะเนี่ย
Double kill.
อืม ยิงไปหาใคร โอ้ยังไม่ตายเลยว่ะ แต่ว่าเราฟาร์มช้ามาก ให้ให้ให้ carry ช่วยฟาร์มก็ได้นะ ไม่น่าเอา skin มาลงที่ mage เลยอะไรวะ ดาวฉัน ดาวฉันบทอะไร ดาวจันทร์น้องดาวจันทร์ นายเริ่มเอาคลิปเราเยอะไปแล้วนะ โอ้โห อื้อหือ รอลาด อันนี้เรียกรอลาด ฝั่งเราผมมองไม่ค่อยเห็น unit อืม เปิดก่อนให้ก็ได้ มา
A hundred shots,
อืมอืม
a hundred hits.
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห หมดเลย ไม่ทำอะไรเลย โอ้แพนด้าเล่นดีจัดอะตอนเนี้ยบอกเลย
Ultimate.
A hundred shots, a hundred
Shut down. Shut down.
Bitch, 나는 solo.
อืมคมปะ Elsu ผมคมปะ
Your team has destroyed a tower.
มีเจนเดลี่แล้วอะ อย่างคมอะ Elsu อะ
Legendary. An ally has been defeated.
โอ้โห
A hundred shots.
โอ้โห ตายจนได้ เมื่อกี้ถ้ามีหน้าไม่มาตินะ ผม อืม ผมยิงนาคอสแตกแน่นอน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตายซะบ้างเดี๋ยวเขาจะหาว่าโกง เดี๋ยว เดี๋ยวนาฬิกาที่เอามาจะไม่ได้ใช้เลย
Well, ready and waiting.
อืม ซ่านัก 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 มัน มันคิดว่าเราตีบูอยู่ไง เมื่อกี้มันเลยโดดเข้ามา กะล้วงแต่หารู้ไหมว่าผมรออยู่แล้ว อือหือ แม่นแม่นมากตายแล้วมั้งเพน่าเพซ่า โอ้โหโดนทุกดอก คมมากคมจัดคมจัด Elsu ฟาร์มป่าวะอย่าไปหาทำนะผมบอกเลยว่ามันไม่ work หรอก ตานี้มันเล่นกันดีนะแพนด้าเล่นดีมากเลยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
อ่ะผมผมรอ อุ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนเฉยเลย
Your team has destroyed a tower. Double kill.
อื ม
An ally has been defeated.
ขำๆขำๆเรียกว่าตอดเรียกว่าตอดเชิงตอดเอาเชิง
Double kill.
จบเถอะฝั่งตรงข้ามถึงกับต้องยอมเจอ meta ใหม่ Elsu ฟาร์มป่าครับ เอามาจากในหนังกันเนี่ย หูโดนด้วยอ่ะ ไม่ไหว ถึงกับบอกว่าไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลยวะโอ้เอาเรื่องจัดอ่ะ Elsu ฟาร์มป่า meta ใหม่อ่ะ อย่าไปหาทำนะ
Keep an eye on
Your scalp is mine.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแพนด้ากูเอาแล้วแพนด้ากูเอาแล้ว เอาแล้วแพนด้าผมเอาแล้ว แพนด้าผมเอาแล้วแพนด้าผมเอาแล้ว
Double kill.
เฮ้ย เอาเรือม้ายืน โดดไปยืนนิ่งเรือม้าเป็นไร เรือม้างง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยซิน แลกเลือดทำไมวะ รีบเกิน เราก็รีบแลกเลือดเกิน นึกว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอนึกว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ นึกว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอมาทำเป็นแซะแซะแล้วก็วิ่งหนีเนี่ย นึกว่าจะรอดเหรอครับ เอาหมดผมเอาหมด มันมีตัวเกิดมันมีตัวเกิด โอ้โหยังไม่ได้ยิงเลยได้แค่เล็ง โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Elsu meta ใหม่ฟาร์มป่านะครับ เรามาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะฮะเสียดายเนาะตายไปตัวหนึ่งแต่ช่างเหอะถือว่าใช้นาฬิกานะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้พลังแฝงเลยนะครับ เอ็ม วี พี เป็น Elsu ครับทำ damage ทั้งหมด สามสิบสี่จุดสอง ต้องบอกเลยว่าตานี้มาเล่นเอาฮานะ อย่าเอาไปลง rank นะครับโอ้โห สิบสี่จุดสาม ถือว่าเยอะจัดเลย damage ที่ทำไปทั้งหมด สามสิบสี่จุดสอง นะครับก็ จริงๆแล้วมันไม่ควรเอามาเล่นฟาร์มป่าหรอกแต่ผมอะ เป็น main Elsu อยู่แล้วไงก็เลยพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปลง rank นะสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไอเทมชิ้นสุดท้ายที่ผมกะว่าจะออกก็เป็นเกาะเกิดนะครับส่วนใครที่อยากรู้นะครับว่า Elsu ฟาร์มป่าเป็นยังไงของจริงเนี่ยให้ไปดูหนังเรื่องเกมเมอร์เกมแม่ได้นะฮะที่โรงภาพยนตร์นะตอนนี้บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกส่วนวันนี้ผม KK คงต้องขอตัวลาไปก่อน see you again bye จ้า
好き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 愛してる。好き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 一休さん。